สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNote Gamer นะครับวันนี้จะพาไปเล่นอีเวนต์ Shooting PVP นะครับซึ่งต้องจองในเว็บนะครับอ่าเราเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการจองในเว็บอย่างละเอียดเลยนะฮะเราไปดูกันดีกว่านะครับ นี่ครับนี่คือเว็บของอ่าเว็บ Smilekrub นะครับที่เอาไว้จองนะครับก็เข้ามาได้ตาม ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้นะครับ อ่าก็พิมพ์ตามไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ใน description นะฮะนี่ครับเป็นระบบจองกิจกรรมนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะด้านล่างสุดจะเป็นกิจกรรมล่าสุดที่จะจัดนะครับ เวลาจองก็กดคลิกเข้าไปเลยนี่ครับหน้าตาของ <coughs> กิจกรรมนะครับ จะบอกรายละเอียดนะครับว่าเล่นกี่โมงถึงกี่โมงนะครับวันไหนนะฮะมีชื่อกิจกรรมนะครับจำนวนผู้เล่นอย่างนี้นะครับ อ่าเราสังเกตที่ด้านบนนะครับจำนวนห้องที่ยังว่างอยู่นะครับสี่สิบนะครับ เออสี่สิบที่นะไม่ใช่สี่สิบห้องนะฮะ อืมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลานะครับก็เรายังจองไม่ได้นะฮะ ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะแบบเปิดให้จองนะครับตรงนี้ก็จะแบบบอกว่าว่างอยู่ว่างอยู่ว่างอยู่นะฮะอ่ามา นี่ครับนี่คือเวลาที่เปิดเปิดรับการจองแล้วนะครับนี่ครับ คนที่จองแล้วก็จะมีชื่ออย่างนี้นะครับเวลาเราอยากจองแล้วก็คลิกเข้าไปนะฮะ อ่าตรงทันไหมโอเคทันนะครับผมอยู่เล่นชุดที่สองนะครับเป็นทีม B นะครับ อืมทีม B ชุดที่สองนะฮะแล้วก็ อ่ะคราวนี้เรามาดูรายชื่อคนแบบตัวเต็งกันดีกว่าตัวเต็งในเกมนี้ที่เล่นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อ เป็นไม่ใช่ไม่ใช่แอดมินซี staff นะฮะอาจจะเป็น staff training อาจจะเป็น police หรือว่าอะไรก็ช่างนะฮะคนพวกนี้คือ เรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมือของเซิร์ฟ Smilekrub นะครับ ในชื่อก็ประมาณนี้แหละแต่ก็ไม่ไม่เสมอไปว่าเขาจะชนะนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันยังไงนะครับ นี่ครับระหว่างรอนะฮะในเซิร์ฟก็เปิดเปิดเพลงเอ่อ เพลงอะไรวะ จำไม่ได้นะฮะแล้วก็มาเต้นกันต้องแดงต้องแดงต้องแดงนะครับ อ่านี่ครับกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับก็อ่าพี่แคทก็ประกาศว่าทีมหนึ่งเตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวถูกดึงนะครับก็คือ อ่ากิจกรรมที่จองในเว็บเนี่ย ถ้าเกิดเราไปจองไว้ชื่อเราขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อเพื่อเวลาถึงเวลานะครับพี่แคทหรือพี่เทเกอร์หรือว่า staff คนไหนก็ช่างนะครับทำการกดดึงดึงเราเข้าสู่กิจกรรมนะฮะไม่ว่าเราจะอยู่ map ไหนอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่นะฮะ อ่าของข้างในตัวก็จะถูกเคลียร์ออกทั้งหมดนะครับ อ่าเนี่ยเริ่มประกาศละ แล้วก็จะเริ่มเล่นเกมแรกนะครับ เป็นเกมแรกก็คือเวลาจองปกติเนี่ย ถ้าในกรณีที่เรายังเล่นไม่เป็นเนี่ย เราควรจองไปชุดที่สองหรือชุดที่สามนะ <coughs> เพราะว่ามันไม่มีการสลับนะครับ ยังไงชุดหนึ่งก็เริ่มก่อนแน่นอนนะครับ เราจะได้รู้ว่า เออ ยังไงนะครับ เล่นยังไง ต้องวิ่งทางไหน ไปยังไงนะครับ นี่ อันนี้รู้สึกเกมจะเริ่มแล้วนะฮะ อ่า รู้สึกเกมจะเริ่มแล้ว อ่า เมื่อกี้ เอ่อ ตัวละครถูกวาร์ปเข้าไปนะครับ แต่ว่ายังไม่เริ่มนะ นี่จะเป็นงานนับเขาดาวถอยหลังนะฮะ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า คนอยู่ที่ไหนวะ คนเกิดตรงไหน อ๋อ คนเกิดอยู่ข้างบนนะฮะ รู้สึกจะเกิดห้องข้างบนที่ อ๋อ ที่มีประตู ประตูกั้นไว้นะครับ แต่ละคนก็เริ่มกระจายเดินกันไป คนละทิศคนละทางนะฮะ เพื่อ เพื่อดักซุ่มยิงนะครับ อืม เราจะติดตามติดชีวิตของแต่ละสองทีมนะฮะ แต่ละสองทีมเรามาเราดูนะครับ ว่าใครใครจะเจ๋งสุด ฝนตกลงมาได้นะครับ ทำอาจจะทำให้เสียงซ่าๆหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมไม่ใช่ จี เอ็ม นะครับ กดปิดฝนไม่ได้นะครับ ก็ต้องทนทนกันไป อ้าว ใครจะชนะครับเกมนี้ รู้สึกน่าจะยืดเยื้อนะครับ เพราะว่า อ่า จะมีธนูให้หนึ่งอันนะครับ พร้อมกับลูกธนู สิบหก ดอกนะครับ แล้วก็เสื้อ เสื้อทีมหนึ่งตัวนะครับ กติกาการเล่นง่ายๆ ก็คือ ยิงธนูใส่ฝ่ายตรงข้ามจนตายหมดนะฮะ ห้าม set home นะครับ หรือไม่ถ้าลูกธนูหมดก็เอาธนูเนี่ยไปตีเลยนะฮะ ตีมือเปล่าก็ได้นะครับ ไอเทมที่นำเข้ามาเล่นในเล่นในอีเวนต์นี้ได้ก็คืออาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นำอย่างอื่นเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะถูกลบออกหมดนะฮะ ล้างไอเทมนะครับ อย่างที่ผมพาไปดูในเว็บตอนแรกนะครับ อืม <coughs> ตอนนี้เกมก็ดูเดือด ดูเดือดไหมวะ เออก็มันเป็นเกมยิงธนูนะฮะ ยิงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่ได้ไฟกันเต็มที่นะครับ ไม่มีตีปกปักปกปักนะฮะ อ่า เกมน่าจะยืดเยื้อนะครับ น่าจะนานพอสมควรกว่าจะจบนะครับ เรามารอซุ่มดูนะฮะ ซุ่มโป่งนะ อย่างนี้มันต้องซุ่มโป่ง อืม อะไรเนี่ย อะไรครับ เริ่มใหม่เหรอ ทำไมต้องเริ่มใหม่ อ๋อ มันยิงกันไม่โดนฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาบอกว่ามันยิงกันไม่โดนนะครับ ยิงไม่เข้า อ๋อ คือทีมแรกไปแล้วแล้วยิงกันไม่ได้นะ อาจจะ เอ่อ ตั้งค่าอะไรผิดสักอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกันใหม่ น่าจะ น่าจะเริ่มยิงกันเข้าแล้ว แหม ถึงว่าเกมมันเงียบเหลือเกิน อ่า เริ่ม อ้าว เริ่ม เริ่มเห็นตัวเป็นสีแดงกระพริบกระพริบแล้วนะครับ อืมนี่คือสัญลักษณ์ว่าโดนยิงนะครับ ใครจะชนะครับมารอดูครับมารอดู เกิดการตะลุมบอลนะฮะสองต่อหนึ่งนะครับ เกตี red นะครับ ตอนนี้มีเกสองคนกำลังลุม red อยู่นะครับ โอ้โหลุมครับตีกันเลือดสาดนะฮะ โอ้โห ตัวแดงแล้วเรียบร้อยครับ เกลา เอ้ย red ลาโลกไปบ้านเก่านะครับ เกก็เลิงล่านะครับ วิ่งกันต่อไปนะครับ อ้าวทำไมธนูเด้งเข้าตัวผมหนึ่งลูกนะ ไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะ มีอะไรบ้างเนี่ยหมอมี คือคนที่เข้าไปอยู่ในอีเวนต์นะฮะ จะเป็นพื้นที่เฉพาะ แล้วก็ถูกเก็บข้อมูลไว้ใน database นะฮะ database นะฮะ ก็คือใครตีใคร ใครฆ่าใคร มันจะขึ้นชื่อหมดนะครับ แล้วก็จะรู้ว่าใครตายนะครับ อืม ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ตายแล้ว แล้วยังอยู่ใน map นะครับ แสดงว่าเขาโกงนะเขา set home ไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะถูกบทลงโทษอะไรว่ากันไป <coughs> ตอนนี้เกมถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ธนู bug นะฮะ ธนูลอยเหลือกี่คนเนี่ย อ้าว red win นะฮะ red win red win นะครับ แสดงว่าเกย์ตายหมดนะฮะ เกรนะฮะเกรแต่เขาก็พิมพ์เอาฮาฮานะครับ พิมพ์ Y G A Y K นะครับโอเคครับสำหรับเกมแรกก็จบลงไปแล้วนะครับ โดยทีมสีแดงนะเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ ชนะกันด้วยการตะลุมบอลนะ เออ ตะลุมบอล อ่าทางเสื้อสีฟ้านี่จะเป็นเสื้อของ staff นะฮะ staff นี่จะเป็นเสื้อฟ้าก็จะบินบินอยู่เดินเดินอยู่ข้างบนนะครับ อืม ได้ ผมนี่ก็อยู่ตั้งชุด <coughs> อยู่ชุดที่เท่าไหร่นะ ชุดที่สองหรือชุดที่สามเนี่ย โอ้อีกนานนะฮะกว่าจะได้เล่นนะครับ จะได้เล่น แล้วก็เดินศึกษา map รอก็ได้นะครับ เพราะว่า เออ เราจะได้รู้ว่าควรจะไปซ่อนตรงไหนนะครับ ไปเล็งตรงไหนนะฮะ เกิดการตุบตับขึ้นนะฮะ ข้างบนนี้เขาทำอะไรกันครับ เขาจะตีกันแล้วฮะ ยกพวกตีกันแล้วฮะ อืม ระหว่างรอเล่นกิจกรรมก็มาเดินเล่นๆเล่นๆนะก็มีที่จัดเอาไว้สำหรับยืนยืนดูได้นะครับ นี่อะไรฮะ ใครขุดหลุมครับ นี่มันบ้านพี่แคทนะครับ อืม ต้องแจ้งซะหน่อยฮะ ต้องเรียก เอ่อ เรียก police หรือว่าเรียก อ่า staff มาดูสักหน่อยนะครับ ใครขุดหลุมบ้านพี่แคทนะครับ ผลนี้ก็ไม่รุนแรงมากมายนะครับ แค่แบนนะครับ แบนถาวรตลอดชาตินะฮะ ล้อเล่นนะครับ ใครขุดหลุม อ้าว ไอ้นี่แน่เลยเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย ไมเทพนะ M A I L N W อืม ใช่เลยเนี่ย มันตีคนอื่นตกเนี่ย อ๋อ คนนี้มาเอา bedrock มาเช็คแล้วนะครับ อืม ไม่น่ารอดนะ น่าจะโดนแจ้ง ก็โดนไปหนึ่งกระทงนะครับ ถ้าเขามีกระทงอยู่แล้วก็ อืม เรียบร้อยนะครับ โดนแบนไปนะฮะ ไปแล้วครับ วิ่งหนีไปแล้วครับ เออใครตีผมเนี่ย อืม ตีกันมันเลย โอเคนะครับ เมื่อกี้ผม skin หายนะครับ skin ไม่ขึ้นก็ใกล้เริ่มแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดวินะครับ เราก็จะถูกดึงดูดึงตัวไปนะฮะ อืม เมื่อกี้ skin หายก็เลยต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ โอเค สิบสาม สิบสองนะ สิบเอ็ดครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก มายืนแช่น้ำรอดีกว่านะฮะ โอเค รอดูอย่างใจเย็นนะฮะ นั่งยองๆขี้ในน้ำไปนะฮะ โอเค อ่า นี่นะครับ เมื่อถึงเวลาเขาก็จะวาร์ปเราอยู่ที่นี่นะฮะ สิ่งแรกคือธนูนะครับ แล้วก็ลูกธนูทั้งหมด สิบหก ดอกนะฮะ อืม แล้วก็อาหารในตัวผมก็ยังคงอยู่นะ โอเค เรามาดูอยู่ตรงนี้ดีกว่านะ น่าจะเป็นมุมที่ดีนะครับ อืม เราเริ่มตรงไหนดีนะครับ ซุ่มตรงนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นแบบ ชัยภูมิที่โอเคเนี่ย ใครครับ เป้าหมายแรกของเรา เออ เออ เก็บมาคืน อืม อืม โอ้โห ไม่มีใครมาให้ยิงเลยฮะ เพี้ยว โดนไหมครับ โดนไหมครับ <coughs> อืม เอา สัก สักดอกเถอะ เดี๋ยว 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 มันมีแค่สิบหกลูกนะครับ ก็เลยต้องเล็งดีๆหน่อย รู้สึกจะไม่โดนนะ ไปหาที่เจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า นี่ฮะ ธนูสิบหกลูก อ้าว ผมมี ผมมีธนูธรรมดาติดตัวมาลูกหนึ่งได้ไงอะ ไม่รู้นะ ไม่เกี่ยว ไม่ได้โกงนะครับ มาเราจะหลอยเข้าบ้านมันดีกว่านะครับ หลอย หลอยไปดูในบ้านมันนะ ผมมีเก้าอี้ด้วย หลอยไปดู หลอยไปตีมันในบ้านดีกว่านะครับ ยิงระยะไกลแบบนี้มันไม่มันนะ เกาะผมยังเอี่ยมอยู่เลยนะฮะ ยังไม่ถูกทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ อัลโหล ไม่มีใครเลย เอาอันนะอาจจะปัดจุยหนึ่งดอก หนึ่งดอก งงดิ ใครยิงวะ งงกันดิ ตามล่า ตามล่า อืม โดนไหมวะ โดนไหมวะ ไม่รู้ฮะ ไป ไป แอบลอยยิง มันยิงมาในบ้านเนี่ยครับ ไปตีหัวมันเลยดีกว่านะครับ มายืนซุ่มอยู่ทำไมฮะ ตุ๊ดเปล่าๆนะครับ เราต้องลุยนะฮะ อ่า นักรบแห่ง Smilekrub ต้องลุยนะครับ นี่ครับ จองบ้านมาเลยครับ พวกขึ้นไปด้วย พวก เขาอยู่ตรงนี้แล้วกัน นายอยู่ด้านนู้นนะฮะ ครับ ใครขึ้นมาครับ ยิงหัวทูนะครับ ยิงหัวทูเลยฮะ หนึ่งดอกนะครับ โดนเข้าไป โอ้ ตก อืม เจ็บ เจ็บ มาดิ มาดิ ยิงหัวทูเลยอะ เอาดิ โอ้ย ปิดประตูก่อนนะ ไม่โดน ไม่โดน อืม เข้าไปดูหน่อยดิ มีทางขึ้น เอาน่าจะเหมือนบ้านเรานะ ไม่น่าจะมีทางขึ้นนะครับ โผล่หัวออกมาดิ รู้สึกเขาจะเก็บตัวกันเหลือเกินนะ ฝั่งแดงนะครับ ลอง ลองไปดูที่สูงๆบ้านเราดีว่าเขาอยู่ตรงไหนกันนะครับ ทำไมเขาไม่โผล่หน้ามาให้เรายิงเลยฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มา สักลูกสิเสื้อแดงๆอ่ะเสื้อแดงๆอ่ะ โอ้โหไกลเหลือเกินนะครับ มันต้องเผื่อระยะเยอะๆนะฮะ โดนไหมวะไม่น่าโดนนะครับ ลองตรงนี้สิ โอ้โห แม่นโอ้โหแม่นใช้ได้ครับพอแม่นใช้ได้ครับ แบบนี้ผมหวังผลระยะไกลไม่ได้นะฮะต้องไปจัดการระยะใกล้นะครับเอาธนูตีหัวมันเลยดีกว่านะฮะ ลูกธนูเหลือห้าลูกนะครับแล้วก็ลูกลูกมาจากไหนไม่รู้ลูกหนึ่งนะฮะผมไม่ได้โกงนะครับแต่มันมาเองนะฮะ อืม ไปสงสัยต้องขึ้นไปจัดการข้างบนละอยู่ข้างล่างนี้ไม่ได้ละ มันอยู่ไม่ได้จริงๆครับคนเรา อืมไอเสื้อแดง มึงเหรอมึงเหรอ มึงนี่มึงนี่มึงนี่โอ้ มึงนี่โอ้เสียไปสองลูกเลยฮะ เสียไปสองลูกฟรีๆเลยครับ โห เหลืออีกลูกเดียว หมดละ อะไรอันนี้เป็นลูกธนูที่มันเกินมานะครับ เฮ้ยเข้าไปเอา มาจากไหนอีกลูกหนึ่งวะ ปกติเราจะเก็บได้แต่ธนูที่เรายิงเองไม่ใช่เหรอฮะเอามาสามลูกเลยเอา ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไปเป็นของแถมนะฮะของแถม อ่ะเก็บไม่ได้นะครับ มันต้องธนูแบบไหนว่าเราถึงจะเก็บได้ ช่างมันฮะมีให้ยิงก็ดีแล้วครับ สามลูกนะครับยิงหัวถูเลย อืม นี่โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้แบบนี้มันอยู่ไม่ได้ฮะมันอยู่ไม่ได้ ต้องไปตีมันฮะ ถ้าเรายิงไม่แม่นเนี่ยเราก็ไปตีหัวมันจะๆเลยเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพร้อมไหมพร้อมไหม ตีบุกไปเลยบุกไปเลยบุกไปดิเอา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 ดิไม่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 หนีหนีหนีช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคครับเขาไม่สู้ครับเขาไม่สู้โอ้ เหลือเม็ดเดียวฮะ เหลือเลือดเม็ดครึ่งครับเดี๋ยวขอรีเลือดแป๊บฮะรีเลือดแป๊บ โอ้โห แบบมันอยู่ไม่ได้ฮะมันต้องเข้าไปตีมันครับไม่งั้นโอ้เมื่อไหร่เกมจะจบครับ เกมมันยืดเยื้อนะฮะ อยู่ไหนวะ เอ้ยเพื่อนเรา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 ไม่ได้ต้องปกป้องฮะ เพื่อนเรากำลังจะตายฮะเอ้า เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไต่โห้งไปแล้วนะครับ อืมตายก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเขาบอกเออ เดี๋ยวแดงแดงเท่าไหร่อะแดงสองนะฮะเหลือทีมผมเหลือสี่นะครับ อืม ก็ตายไปแล้วนะครับ ก็ห้าม set home นะเพราะก็วิธีกลับไปก็ต้องกลับไปที่อีเวนต์นะฮะพิมพ์ทับอีเวนต์แล้วก็ warp นะฮะ อืม น่าเศร้าจุงเบยนะครับ เมื่อกี้น่าจะรอเลือดเลือดเลือดรีให้เต็มก่อนนะฮะ แล้วค่อยกลับไปนะครับ โห ถูกถูกเซลนะฮะ ถูกเซล ถูกเซล ถูกคุณแท็กเกอร์เซลนะครับ อืม ก็เป็น เอ่อ ถูกยกย่องให้เป็นคู่รักอมตะนะฮะ <laughs> คืออยู่กันนานนะ ตีกันนานมากนะครับ อืม ไม่เป็นไรครับ ก็ happy ending นะฮะ ตอนนี้เกมยังไม่จบนะครับ แต่ว่าผมตายออกมาแล้วนะครับ อ้าว พิมพ์ผิด โอ้ ไม่ได้เปลี่ยนภาษา คุณผู้ชมก็ไม่บอกกันเลย นะครับ ไปไปไป อืม ก็ธนูชุดอะไรก็ได้หมดนะครับ ยังเก็บไว้กับตัวเป็นปกตินะฮะ อืม ตอนนี้เกมก็ยังไม่จบนะครับ อ่า จบหรือยังเนี่ย อืม ไม่จบสักทีนะฮะ เสียดายนะ ผมไม่น่าตายก่อนเลย แต่ว่าก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ได้ค่อนข้างนานนะฮะ ก็เพราะไปบู๊นะฮะ ไปบู๊กับเขานะครับ ไม่รอ ไปรอแอบยิงอยู่ห่างๆนะครับ ก็เลยตายไปนะฮะ อ่า เรามาเราดูเพื่อนเราดีกว่านะครับ ว่าเขาจะจัดการยังไงนะครับ จะจัดการยังไงต่อนะ อืม เสียงตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับมากนะ ไปดูข้างบนดีกว่า อืม เสียงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะฮะ อืม สีม่วงบุกอย่างเดียวนะครับ สีแดงไม่ออกมาจากหอคอยเลยนะครับ จะบอสไปไหนครับเนี่ย โอ้โห อืม อ่ะ ใส่ชุดไว้สักหน่อย จบหรือยังครับ อ้าว เกวินนะครับ เกวิน โอเคนะครับ อ่ะ ฝั่งผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ สีม่วงชนะไปนะครับ ก็สีแดงมันตุ๊ดนะ อยู่หลบอยู่ข้างในนะครับ รอให้สีม่วงบุกตลอดนะครับ แล้วมันจะไปชนะได้ไงนะฮะ โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ อืม รางวัลของกิจกรรมนี้ก็เป็นเพชร เอาได้มาแล้วนะฮะ นี่ฮะ หลังจากประกาศนะ ทีม B Win นะครับ ก็จะมีการแจกรางวัลนะครับ ก็คือเป็นเพชรสองเม็ดนะครับ อืม นี่ครับ เพชรสองเม็ดนะครับ แล้วก็ เอ่อ Enchant Protection หนึ่งนะครับ ถามว่ามันเอาไว้ทำไมนะครับ Enchant Protection หนึ่ง อืม ไว้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เอาไว้เป็นบ้านนะครับ Protection หนึ่งนะฮะ นะครับ เอาไว้เฉยๆนะครับ ไว้ประดับบ้าน เอาไว้ให้ดีใจนะครับ ไว้ นั่นแหละ ไม่มีประโยชน์ เอางี้แล้วกัน อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่มาติดตามชมกันนะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรเนี่ย จะพาไปเล่นอะไร พาไปดูอะไร ก็มารอติดตามดูกันได้นะฮะ ใครชอบก็ไลค์นะครับ ใครใช่ก็แชร์นะครับ ใครคิดว่าจะติดตามผมต่อแน่ๆก็ subscribe ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ครับก็หลังจากผมประกาศไปคือมีคนมาตีผมนะผมก็เลยประกาศไปว่าเออตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับใครมาตีผมผมก็สามารถเอาคลิปนี้ไปส่งฟ้องได้สบายๆนะฮะ ก็ถูกลุมตีกันแบบชิบหายไว้ป่วงนะฮะอืมถูกลุมตีกันเกือบตายเลยนะฮะ เมื่อกี้กินเพิ่มเลือดมาเยอะแล้วนะครับคือคือตอนที่ผมพูดผมไม่ได้อัดนะฮะผมเพิ่งมาอัดตอนนี้นะครับ อืม ก็คุณแดกเกอร์ก็เล่นด้วยนะฮะเนี่ยฮะเอ่อฮัลโหล YouTube นะฮะ MaNote หนึ่งหนึ่งสองหกนะครับก็เออ ดีใจนะชื่อได้ขึ้นเอ่อเกมนะครับ โอเคครับอืมก็ได้จะได้มีแฟนคลับเพิ่มนิดหน่อยนะครับตอนนี้คนดู channel ผมก็ไม่ใช่เยอะนะฮะ โอเควันนี้ก็พบกันแค่นี้นะฮะลารอบสองนะลารอบสองอืม เออ <laughs> ผมว่าว่าผมเป็น super god เกย์เลยอะขนาดนั้นเลยเกย์ต้องครองโลกแล้วกันโอเคครับวันนี้ก็พบกันแค่นี้นะครับบ๊ายบาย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 